สมาคมชาวนครศรีธรรมราช กรุงเทพมหานคร ขอเชิญร่วมงานสมโภชผ้าพระบฏประธานจากสมเด็จพระสังฆราช งานประเพณีมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุครั้งที่ 12 ที่ห้องประชุมชั่วคราวบริษัทซูโฟติกจำกัด ซอยแบริ่ง 58/8 ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ สมาคมชาวนครศรีธรรมราช กรุงเทพมหานคร นำโดยนายชุมพล ชูวิลาศ นายกสมาคมชาวนครศรีธรรมราช กรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยนายสาธิต ทองสม เลขาธิการสมาคมชาวนครศรีธรรมราช กรุงเทพมหานคร นายธวัช ชาวลิต ประธานจัดงานประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุครั้งที่ 12 นายศิวสรรค์ วิเศษโชค เลขานุการจัดงาน นายมนตรี ชวลิต ฝ่ายจัดหารายได้ นายปราโมทย์ นุ่นเส้ง ฝ่ายศาสนพิธี คุณปิยพร บัวเกต ที่ปรึกษา และคณะกรรมการจัดงาน ร่วมประชุมและแถลงข่าวการจัดงานสมโภชผ้าพระบฏประธาน จากสมเด็จพระสังฆราช งานประเพณีมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุครั้งที่ 12 ในวันเสาร์ที่ 25 มกราคม 2568 ณ พระพุทธบาทวัดบางพระวรวิหาร อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยมีนายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธี เวลา 13 นาฬิกา ขอเชิญลงชื่อร่วมงานเวลา 14 นาฬิกา ร่วมขบวนแห่ผ้าพระบฏ และเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ซุ้มคนคอน ณ ตลาดน้ำห้วยสุครีบ ในส่วนของงานประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราช จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2568 ณ วัดเทวตาราม อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช กุมภาพันธ์ 2568 ณ ลานหน้าเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช และวัดพระบรมธาตุวรมหาวิหาร ติดต่อสอบถามนายสมยศ เต็มนา ฝ่ายประชาสัมพันธ์ 089 057 0913
แล้วก็เราให้เสื้อไปเนี่ย ไม่พรื้กับเสื้อ ไม่ ถ้าเกิดขึ้นนะไม่จำเป็นต้องขึ้นทั้งหมด เวลาตอนที่เราขึ้นไปทำใช่ไหมล่ะ
รอบนนั่นแหละ
ถ้าไม่หรือเราไม่จำเป็นต้องเอาขึ้นไปทั้งหมดก็ได้ ขึ้นไปวนกัน
ชุดเนี้ยเราซื้อปีนี้ เราใช้ได้ยันปีหน้านะครับ ชุดเนี้ย แต่พอชุดเนี้ยเราไป แต่พวกเราวัดลงมาถึงบ้านเนี่ยบอกว่าแค่ตรงนี้แล้วแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะมีสีข้อเรา ถูกไหมครับ สีข้อ
สวัสดีครับ ประเพณีมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุ ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญและเป็นเอกลักษณ์ของชาวนครศรีธรรมราช ผู้ที่ได้เข้าขึ้นร่วมขึ้นห่มพระธาตุเจดีย์ ถวายเป็นพุทธบูชา ถือว่าจะได้เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ทุกปี งานแห่ผ้าขึ้นธาตุจะตรงกับวันมาฆบูชา วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3นะซึ่งปีนี้จะตรงกับ วันที่ 12 กุมภา ด้วยทางสมาคมชาวนครศรีธรรมราช กรุงเทพมหานคร ได้ดำเนิน จัดงานสืบสานประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ มาแล้วทั้งหมด 11 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 12 ซึ่ง ได้ฉันทานุมัติจากคณะกรรมการของสมาคม ให้กับผมนายธวัช ชวลิต เป็นประธานจัดงานแห่ผ้าขึ้นธาตุ ร่วมกับอำเภอท่าศาลา โดยกำหนดการในการจัดสมโภชผ้า แล้วก็ประเพณีกวนข้าว ให้ทางเลขา เป็นคนชี้แจงอีกครั้งครับ
สวัสดีครับผมศิวสันต์วิเศษโชค เลขานุการจัดงานแห่ผ้าขึ้นธาตุ 2568 ขอเชิญร่วมงานในวัน เสาร์ที่ 25 มกราคม ที่พระพุทธบาท วัดบางพระวรวิหาร ขอเชิญพี่น้อง ชาวใต้และพี่น้องชาวภาคตะวันออกมาร่วม แห่ผ้าขึ้นธาตุกันที่ พระพุทธบาท บางพระวัดบางพระวรวิหารในเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับในส่วนของแห่ผ้าขึ้นธาตุ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชวันที่ 10 กุมภาพันธ์มี ประเพณีกวนข้าวมนุษย์ปายาตที่โรงเรียนวัดเทวดารามเริ่มกวนข้าวตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป และวันที่ 11 เวลา 7 นาฬิกา ตั้งขบวน แห่ผ้าไปยังลานพระศรีธรรมโศก บวงสรวงที่พระศรีธรรมโศกตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ในเวลา 13 นาฬิกาขอเชิญร่วมสมโภชผ้าที่วัดเทวดารามนะครับในส่วนของวันแห่ผ้าขึ้นธาตุวันที่ 12 เริ่มตั้งขบวนที่ลาน สนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราชตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา เริ่มเดินขบวน 9 นาฬิกาไปยังวัดพระมหาธาตุขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับร่วมงานในครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องชาวพุทธทุกท่านครับ ผมนายมนตรีชาวลิตในฐานะประธานจัดหารายได้ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุครั้งที่ 12 ครับ ขอเชิญชวนพี่น้อง ชาวพุทธทุกท่านร่วมทำบุญนะ เพื่อ นำรายได้ไปจัดงานตามสถานที่ต่างๆครับและบำรุงพระพุทธศาสนา และพระธาตุครับ ทั้งนี้ จะได้นำ ประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ นี้สู่สายตาชาวโลกเพื่อเป็นมรดกโลกต่อไปครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะดิฉันปิยพรบัวเกตนะคะ ทำหน้าที่ฝ่ายต้อนรับอะค่ะ ครั้งนี้ดิฉันขออาสาทำหน้าที่เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยและความสวยงามในการต้อนรับ ซึ่งได้เตรียมความพร้อมไว้ 100% แล้วนะคะ ไม่ว่าเป็นที่ศรีราชา หรือว่าที่นครศรีโดยวันที่ 25 เนี่ยนะคะ เชิญกันที่วัดพระบาท บางพระนะคะ เรื่องรายละเอียดเนี่ยเมื่อกี้ที่ท่านเลขาได้ แจ้งรายละเอียดหมดแล้วนะคะ แต่ว่าในหน้าที่ของ ฝ่ายต้อนรับนะคะ ขอเรียนเชิญและก็ พร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาในร่วมงานในครั้งนี้นะคะ คือจะได้เป็นบุญยิ่งใหญ่มากนะคะของนครศรีธรรมราชขอเชิญชวน ชาวพุทธที่เป็นคนใต้หรือไม่ใช่คนใต้ ของภาคตะวันออกหรือฝั่งกรุงเทพอะค่ะที่บริเวณ ปริมณฑลที่ใกล้เคียงนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ขอครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้แห่ผ้าพระธาตุนะคะ ครั้งนี้ทางสมาคมนครศรีเนี่ยนะคะ ได้ไปถึงที่ของภาคตะวันออกชลบุรีแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับหมด
ครับ สวัสดีครับ ผมนายปราโมทนุ่นเส้งนะครับ ฝ่ายพิธีการ นะครับ ปีนี้ของสมาคมชาวนครศรีธรรมราช นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีอีกปีหนึ่ง ซึ่งเป็นปีนี้เป็นครั้งที่ 12 ของการจัดงาน สืบสานประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุนะครับ ของเมืองนครศรีธรรมราช ในปีนี้เองก็ เป็นนิมิตหมายที่ดีงามเหมือนเดิมนะครับ คือได้ผ้าประทาน จากสมเด็จพระสังฆราชนะครับสกลมหาสังฆปรินายก โดยได้รับประทานผ้า พระบท และผ้าห่มธาตุ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่สำหรับชาวพุทธสำหรับ ชาวนครศรีธรรมราช และก็สมาคมชาวนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นเกียรติอันสูงสุดนะครับ ปีนี้เอง ได้รับผ้าประทานมาก็จะมีการสมโภชผ้าพระบทนะครับ ครั้งแรก ที่วัดพระพุทธบาทบางพระนะครับศรีราชาชลบุรี เพราะว่า ประธานจัดงานเองซึ่งได้รับฉันทานุมัติจากสมาคมชาวนครศรีธรรมราช ให้เป็นประธานในการจัดงานแห่ผ้าขึ้นธาตุครั้งนี้ ท่านได้ประกอบอาชีพที่ ศรีราชานะครับ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ในครั้งแรกเอง ทางประธานได้มีความประสงค์ที่จะจัดงานขึ้นในวันที่ 25 มกราคม ซึ่งร่วมกับ สมาคมชาวนครศรีธรรมราชและร่วมกับ พี่น้องประชาชนพุทธบริษัท ของศรีราชาและของ สมาคมในเครือข่ายต่างๆของทุกภาคส่วนนะครับ ก็ขอเชิญพี่น้องร่วมกัน ร่วมพิธี สมโภชผ้าพระบท ที่วัดบางพระนะครับ แล้วหลังจากนั้น ได้ทำพิธีสมโภช และทำพิธีการอีกที่หนึ่งก็คือที่อำเภอท่าศาลา เพื่อเตรียมความพร้อม ในการทำพิธี โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการกวนข้าวมธุปายาสนะครับ ที่วัดเทวดารามในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ วันที่ 10 พิธีกวนข้าวมธุปายาส วันที่ 11 มีพิธีสมโภชที่วัดเทวดาราม นะครับ และมีพิธีบวงสรวงเจ้าพระเจ้าศรีธรรมโศกราชนะครับ ที่พระลานพระเจ้าศรีธรรมโศกราช แล้วก็มีพิธีบวงสรวง ที่วัดเทวดาราม แล้วหลังจากนั้นวันที่ 12 เองร่วมกับอำเภอท่าศาลาโดยมีพี่น้องทุกภาคส่วนของอำเภอท่าศาลา แล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไปในบริเวณใกล้เคียง และร่วมกับสมาคมชาวนครศรีธรรมราชที่ไปจากกรุงเทพมหานคร นะครับ ขอเชิญร่วมพิธี ในพิธีสมโภชพระระบททุกๆที่นะครับ ทุกๆท่านขอเชิญครับขอบคุณครับ
ครับ ก็กราบเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนนะครับ ร่วมประเพณีมหากุศล ซึ่งเป็นมงคลแก่ชีวิต ครั้งยิ่งใหญ่ นะอย่างที่กล่าวไว้ว่าเกิดมาหนึ่งชาติ ต้องแห่ผ้าขึ้นธาตุสักครั้ง
ก็เชิญนะครับพี่น้อง 10 11 12 พบกันที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ งานแห่ผ้าขึ้นธาตุ2568
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน